สวัสดีจ้า
จ้า
เอาไหมเอาไหม
ปิดอันนี้ให้ยายก่อน บอกกับยายสวัสดีจ้า
เออ
ได้อีหยังเนี่ย กระปุกหยัง
ยา ยังปัจเจดีเอาน้ำแม่รัด
โอ้อันผง
แม่รัดเอามาจะใส่
ยาหอม
เออ
นี่มากินยาหอม
ปัจเจดีเพิ่นเพิ่นว่าฉันเนาะ
ยาหอมโอ้ เฮ็ดหยังมานั่งเบิ่งเพิ่นซ้อมติ
จะทิ้งนั่งมึงนั่งแล้วนั่งอยู่ว่าที่มึงมัน
ว่าได้เฮ็ดขนมติกับแม่แตนมื้อนี้
บ่ตัวเพิ่นบ่ได้เฮ็ด เฮ็ดแต่มื้อเช้าไปส่งเขาตัว
ยายเป็นผู้คุมมิกนี่นั่งอยู่หน้ามิกเด้นี่พี่น้องโอ้ยมื้อนี้อากาศดี
ปาด บ่ฝันบ่ มื้อนี้บ่ฝันบ่ยาย
มื้อนี้เลขออกเด้ยายบ่ฝันติ
โอ้ยฝันจะยาวสมาถามยายก่อนเพื่อไปเลี้ยงเลข
<laughs> ยายบ่ซื้อเลขติ
บ่
เออบ่ซื้อเลขจักเที่ย
ฝันจะจับฝันไปส่งไหนแน่เลยเร็ว ไปได้ลงในป่าไปหน้าไปให้ไปสวน
ฝันจังสันตัวฝันหาแต่เวียกตัวคันว่าคันว่ายายสวยฝันนี่ฝันหาแต่เวียกเด้ ใครอยู่แล้วมันมันมันล่มเนาะยายแต่ซุมื้อนี่ฮ้อน
ปัญหาจะ ลูกบ้านก่อน
โอ้ยล่มจนว่า อากาศดีค่ะยังว่ามื้อนี้ ไปนอนเว้นอยู่พุ่นแล้ว
ก้อนดีจัง
จ้า
ฮ้อนหลายไฟกับมาบ่มีพัดลมบ่ได้
เมื่อวานนี่เพิ่นอันส่อมไฟส่อมประปา ยายอยู่จังไดบัดนี้
ยายกันมานอนอยู่นี่กับแม่แตน
เออ ใครอยู่อั่นเฮือนนั่นบ้านพักเฮามันต้นไม้หลายอยู่
นอนเตียงน้ำมันนั่นแหละว่าที่บ้าน
มันร้อนหลายมื้อดอกมื้อนี้มันลม
นอนหลายมื้อเลย
ลมเย็นอากาศดีดีจัง
ไฟก็บ่มา
ยายขี่เป็นบ่รถน่ะ
ว่ามือมือเขาเจ้ามาส่งที่แรกเลย
ต้องไปนั่งเบิ่งดูแน่สิครับ
นายปล่อยเออนายปล่อยบอกมันจับ
ไปพา พากันไปเบิ่งกันน่ะยาย
มาเบิ่งแหน่พามาเบิ่งแหน่
โอ้ยบ่เลี้ยวโอ้ยย่านไปจับเพิ่น
บ่ตำบ่พาพาไปเบิ่งซื่อๆบ่ได้ให้ขี่
บ่ เอาไปเบิ่งกระย่างไปละแม่
เอาให้ยายพาไปเบิ่ง ของรถก็พามาเบิ่ง
โอ้
ใส่ โอ้ยมีซื้อพร้อม เด็กลองขี่จักเทื่อไปโดนนี่
โอ้ยมือที่แรกเพิ่นให้เงินจับคนนั้นให้
นะ
ให้
อ่า พลาสติกก็บ่เอาออกกันมันเก่า ยายลองนั่งดูทำท่านั่ง
ญาติเก่า
บ่ครับดอกนี่นั่งนี่แล้ว
ขี่รถ
เอายายนั่งนี่
อุ้ยไม่ขี่รถเป็นมัน
นั่งได้บ่ เออยายเป็นคนขับยายเป็นคนสอน
มาเฮ็ดคือแท้
คือบ่
ยายเป็นผู้ขับจริง
จับจับอันนี้มันพร้อมตัวครับ
เออ
เออหันเด้หัน
นายบอยว่ากำว่าฉันเนาะ
ฮะ อย่าบิดได้ล่ะบิดมันไปแล้วได้ล่ะ
มันว่าย่านย่านทำอะไรเอ้ย
ไปเลยติเห็นวิทย์อะ
บ่แล้วกุญแจยังบ่ได้เปิดมันสิไปไส
บ่
มันอันเฮ็ดไปจังไดนี่ครับเป็นบ่ นี่แล้วเอาอันเพิ่นเห็น
เคยขี่มอเตอร์ไซค์กับมันขี่รถ
บ่แม่นอันพี่น้องเพิ่นอันซื้อให้ให้ขี่ไปวัดไปวัดยามมื้อเช้าบ่แม่นติยาย
ได้ว่า ว่ากำนี่เนาะแต่เนี่ยกำจะกำยังไงเราจำไม่ได้
จำก่อนนี่ ได้ลองขี่บ่
เมื่อลงมาที่แรกเพิ่นให้อัน
เออ
ยายเลยนั่งก่อน
ให้ยายขี่ไปวัดตั่ว
ก่อนแล้ว
ฮะ
ย่างเอาแล้วกำลังไปเนาะ
อยู่ ไปได้บ่นี่ไปเบิ่ง
นั่นนะ
<laughs> ยายตกใจมันบ่ได้ไหลแน่นอยู่ นี่ยายยายจับแฮงมาไปจั่งซี้ อยู่บัดนี้เออ
มันทำไมกำนี่
แม่น
จักสิไป
โอ้แต่ว่ามันเป็นกอสองตอนอย่างดีเดะ
ใช้หรอ
อึบ อยู่อยู่ยายก็
มือแรงลำมือแรง
มื้อแลงลำอยู่
มือแรงลำจิตเต
ยายลำบ่ยายลำนำบ่
โอ้ยบัวเลี้ยว
ยายลำให้ฟังแหน่อยากฟังยายลำ
บัวลำ พระเจ้าถามฉันดอกฟ้าพระเจ้าถาม เขาสิลำมือใดถามว่านดอกไปวัดวัด
อา
จักแล้วบ่รู้จักใจ บ่รู้จักเลย
อยากฟังยายลำอันก่อนนั้นนั่นแหมที่ยายเคยลำน่ะยายเคยลำให้ฟังแหม ลำให้แนนฟังแหน่
ก็ยายพวกนั้นนั่นน่ะถามยายบัก แอดบักแซกบักแซกนั่นล่ะ
อา
ลูกอัน อาจารย์ พอกับเป็นหมอลำดิ ไม่ไงเขาถามว่านี่ดอกมือใดเขา
ลำแม่ใหญ่แม่ใหญ่ลำอันมื้อนั้นแหมมื้อผูกแขนนั่นแหม ลำให้ฟังแหน่ลำให้พี่น้องฟังแหน่เร็ว
โอ้ย ว่าจังเสียบ่มีใจกับมา
อุ๊ยจักสิอยากอายหยังดอก
เออ ยายบ่อายแล้วว่าให้เถียงไปจังไดล่ะ
ลำได้คือเก่า <laughs> ลำได้คือเก่าลำให้ฟังแหน่เร็ว
ว่า
ว้า
บ่ลำ
<laughs> ป๊าด
<laughs> เอ้า
ระดับนางเอกเนาะ <coughs>
บ่ได้ไปไสมื้อนี้
บ่ได้ไปไสหรอก
อยู่นี่ มันแดดอย่าสิย่างไปหั้นไปนี่หลาย ย่างไปกลางบ้านมันก็ซั่วสิฮอดเนาะมันแดด
ย่างไปพุ่นหรอกกลางบ้านหัวงานไป
บ่ได้อันนั้นน่ะแปลงผักบ่ได้ปลูกหยังแล้วติบัด
มื้อนี้พอได้เพราะมันได้ไปนั่นน่ะ
เออ ไคแหน่แต่อยู่เรือนก็เฮ็ดขนมเนาะเฮ็ดขนมแล้วก็นี่แหละเฮ็ดเวียกอยู่นี่อย่าอย่าสิย่างไปนั่นไปนี่หลายหลายยายก็ดายอันนี้แดดร้อนแมบๆอยู่อั่นย่างป่านกลางบ้านแบบนี้
ยามมื้อเช้าก็ย่างไปอันใส่บาตรจังหันนำเพิ่นอยู่
ก็จั่งว่าให้ขี่รถอันนี้ไปไปใส่บาตรอยู่วัดนั่นน่ะ
ครีเอทิฟ
แต่ว่า เวลาเพ่นบ่ได้เพ่นจักเที่ยดอกบ้านบ่ได้
อา ไปแต่ยามมื้อเช้าติยาย
ไปแต่ยามมื้อเช้าใส่บาตรแล้วก็ นั่น
ยามเพลให้เพิ่นหาฉันเอาติ
เด็กก็แล้วแล้วแต่ธุระ
<laughs> ยามเพลให้เพิ่นหาฉันเอาติ
<laughs> เว้าบาปเนาะยายเนาะ ไป
เฮ็ดได้ได้บ่ล่ะ
พาเราลงมานี่
ลงได้บ่ล่ะเดี๋ยว
ลงไหน
บอกกับพี่น้องก่อนฝากพี่น้อง
กินข้าวไปของพากันไปกินข้าวไป
บอกอันบอกพี่น้องแน่ฝากติดตามแน่เด้อจ้า ฝากติดตามเด้อพี่น้อง
โอ้ยจะสิบอกจังไดล่ะเนาะ
เอาละ
ให้พี่น้องติดตามผลงานแล้วก็กดไลค์กดแชร์ตัว
เอ้ย
บ๊ายบายก่อน
ไอ้แม่นบอก
บ๊ายบายยายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
แม่นบอกว่าไม่มา
บ๊ายบาย